ติดตั้งยากไหมเนี่ยครับ เพราะว่าเห็นมีเหล็กขาอันนี้จากร้านนี่คือมาทั้งชุดเลยใช่ไหม
ไม่ยากครับ มีแค่ ใช่ครับมาครบเซตเลย
เท่าไหร่ครับโดนมาเท่าไหร่
ตัวนี้1,400
โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรถสายทัวริ่งนะครับ เน้นแต่งไม่เยอะครับคือแต่งแบบงบนิดเดียวแต่ว่า สำหรับการเดินทางเนี่ยคือถือว่ารถเดินทางต้องมีนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็คือจะเป็นคันนี้นะฮะสวัสดีครับน้องเนมอันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับชื่อน้องเนมฮะอันนี้เป็น Interceptor เนาะสีเทาอันนี้เป็นตัวไหนครับเนี่ยรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมไฟหน้า
เอาเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเรามา สไตล์การแต่งก็คือเน้นเดิมเนาะแต่ว่าเน้นเดินทาง
ใช่ครับแล้วก็มี
ก็ของที่ใส่ก็คือจะเน้นเดินทางนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอย่างแรกอะไรอันนี้ชิวใช่ไหมครับชิวเขาเรียกทรงอะไรครับ
ชิว อันนี้จะเป็นออก เขาใส่กัน อาจจะออกกึ่งทัวริงหน่อย
อ๋อ touring ก็คือแบบเวลาที่ลมปะทะเนี่ยมันก็จะตีขึ้นเนี่ยเนาะ
ใช่
ทำให้โดนหน้าน้อยอันนี้ติดตั้งยากไหมเนี่ยครับเพราะว่าเห็นมีเหล็กขาอันนี้จากร้านนี่คือมาทั้งชุดเลยใช่ไหม
ไม่ยากครับ มีแค่ ใช่ครับมาครบเซตเลย
เท่าไหร่ครับโดนมาเท่าไหร่
ตัวนี้1,400
ใช่แล้วอันนี้โดนมาร้านไหนครับเนี่ย
อันนี้ติดเองครับ
ติดอ๋อซื้อมาติดเอง
ตัวนี้ติดเอง
ยากไหมไม่ยากเนาะ
ไม่ยากไม่ยาก แต่แค่
แล้ว
มันจะตั้งให้ balance ยากหน่อย
อ๋อก็คือการซื้อมาติดตั้งอ่ะมันไม่ยากแต่ว่าการที่จะให้มันตรง
ใช่ มันจะการตั้ง
มันก็จะยากนิดนึงเนาะโอเคต่อมาชิ้นต่อไป ยางหุ้มโช้คเนี่ยนี่โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้โดนมา900ครับ
900จากไหนครับเนี่ย
อันนี้จากร้านฮาร์ด
อ๋อซื้อจากข้างนอกเนาะฮาร์ดไลท์อ๋อฮาร์ดไลท์เคยได้ยินชื่ออยู่
ไลท์ ใช่ให้เขา
นะครับ
ใส่ให้เลย นี่แค่นี้ครับแต่งอยู่สองอย่าง
ประมาณนี้เนาะแล้วท่อนะครับท่
ท่อนี้มาจากชัยภูมิ
อนี่มันเป็นของร้านอะไรจากชัยภูมิ
ไม่ใช่ร้านเป็น เหมือนเป็นช่างแล้วก็
เป็นช่าง อ๋อเขาเรียกคือเขาตีเอง
ใช่
แล้วไปเจอมาได้ยังไงครับเนี่ย
เข้ามา เจอเลื่อนตามเพจเลย
เลื่อนตามเพจไป
ใช่เห็นเขาโพสต์ขายพอดีเอ้ยมันถูกดี3,500
ก็เลยสั่งเอาเลย
ก็เลยสั่งมาแต่ทีนี้พอสั่งมาเสร็จปุ๊บเสียงมันยังไม่ค่อยเข้า เสียงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นี่ก็เลยโมไส้ในใหม่
ไปโมที่ไหนเนี่ย
ทำเองครับ
ทำเองก็คือทำยังไงบ้างเดี๋ยวอธิบายได้ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ
ทำเอง ก็คือถอดมันจะมี rivet 3ตัว ถอด rivet ออกมา
ครับผม
แล้วก็มันจะมีไส้ข้างในเนาะ
ไส้ข้างในฮะ
ใช่ ทีนี้ใยแก้วมันน้อยไปหน่อย มันทำให้มันลั่น ก็เลย ยัดใยแก้วเพิ่มเข้าไป
ยัดใยแก้วเพิ่มอ๋อครับผม
ใช่ แล้วก็จะมีต่อสแตนเลสออกมาจาก ตะแกรง
ก็คือ จริงๆมันเป็นตะแกรงใช่ไหม
ใช่ เป็นตะแกรง
ตะแกรงยาวนี่แต่ว่าเรา
ใช่ ถึงแป้นมีแค่ถึงแป้นแล้วมีจุกสวมไป
ฮะแต่เราใส่เป็นแป๊บแทนหรือยังไง
ใส่ตะแกรงด้วย
ตะแกรงด้วย
แล้วก็ต่อแป๊บมาหน่อยหนึ่ง
ต่อแป๊บอ๋อตะแกรงมันมาประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้แล้วต่อแป๊บออกมา
เราก็ต่อแป๊บให้มันโผล่ตรงปลาย
ใช่ให้เสียงมัน
เพื่อเสียงมันจะได้ทุ้มขึ้น
ถูก
อ๋อครับผม ก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็เน้น
เน้นเดิมครับเน้นเดิม
เดินทางเน้นออกทริป ติดที่จับโทรศัพท์ตามสไตล์นะครับเพราะว่า ขาดไม่ได้เลยใครชอบเที่ยวเนี่ยแล้วก็ นี่ฮะ ยางกันถากนี่ต้องมี
ต้องมี
อันนี้มันช่วยอะไร
กันรอย
คือให้มันกันลื่นหรือว่ากันรอยหรือว่าอะไรครับ
กันลื่นซะมากกว่า
กันลื่นเนาะ เท่าไหร่อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ เวลาหมุนอันนี้ก็900เหมือนกัน
โดนมาจากไหนฮะ
จำชื่อร้านไม่ได้แล้วอันนี้ซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลย 900
อ๋อจำไม่ได้แต่ 900 เนาะ มาจากแรกๆเลย ก็เห็นรุ่นเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องสายหัวเทียนรีเลย์อะไรเนี้ย
โอเค
เราเปลี่ยนมายัง
ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ
ยังไม่เปลี่ยนแต่แล้วใช้ปกติไหม
แต่ ผมใช้มานี่ก็ประมาณปีกับ2 เดือนแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยังไม่มีปัญหา
ออกทริปบ่อยเนาะ แต่ก็มีปัญหาอ๋อแสดงว่าคนที่เป็นนั่นก็คือแบบว่า
ใช่ไม่มีปัญหา อาจจะ
ถูกหวย
ใช่
<laughs> ถูกหวยไปเพราะว่าคนที่ไม่เปลี่ยน
อาจจะเป็น ดวง
ก็ยังไม่พังเนาะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงอนาคตมีโครงการจะแต่งอะไรเพิ่มอีก
น่าจะใส่ กันล้ม
กันล้มเนาะ
ใช่กันล้ม
สำคัญนะเนี่ยสายเดินทางนี่ขาดผ่านไปแล้ว แล้วเลือกไว้ยังครับว่าจะใส่ทรงไหน
ป้าใส่ปีกนกออกมาเนี่ย
ปีกนกล่างหรือบนฮะ
ต่ำ ล่าง
ล่างเนาะ
ใช่
แล้วสปอตไลท์อะไรเงี้ยคิดไหม หรือว่ายัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
ค่อยว่ากันอีกที โอเค ยังไงก็ฝากถึงคนจะแต่งรถ Royal Enfield สาย Touring ก็มีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็ อะไรแต่งไม่แพงครับถ้าจะแต่งสายนี้
ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงดูจากหลายๆอย่างแล้ว
แล้วก็ ถ้าชอบเดิมๆก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ ประมาณนี้ก็คือสามารถไปทริป
ก็เอาที่จำเป็นก็เนี่ย
กับเพื่อนได้ อือฮึฮะ
ถ้าวิ่งไกลๆ
โอเค
ใส่ได้
ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ ขอบคุณน้องเนนะครับ <laughs> ครับผม
ครับ